มาพูดถึงเมนูประจำวันนี้ของเราบ้างนะคะ เมนูประจำวันนี้ของเรา
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยสิคะ
เรากำลังจะทำเมนูนี้เนี่ยให้เป็น Cook it Better เหมือน
เหมือน
แต่นี่
มาก
เลย
คือวุ้นเส้น
อืม
ทำจากถั่วเขียวมาแบบเหมือนเส้นสด
เหมือนแยกมาแล้วเลยอะ
ชิมค่ะ
อืม
แล้วเงามาตั้งแต่เริ่มด้วยนะคะ
เอาชิมจริง
พอกินได้แต่ชิมจริงนะนี่ยุขึ้นเราต้องมาทำน้ำซอส
เอาเนาะ
อ่าน้ำ
ค่ะ
น้ำซอสเราเนี่ยเห็นน้ำตาลดอกมะพร้าวเยอะขนาดนี้เราสามารถทำได้ถึงห้าจานน้ำมะขามใส่เลยนะ
ซอส ค่ะ
ส่วนน้ำปลาก็แค่ไม่ถึงครึ่งถ้วยตวงค่ะ
อันนี้คนให้เข้ากันละลายพอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคราวนี้เราก็มาดูที่เต้าหู้นะคะ ต่อไปสำหรับกุ้งแห้งอันนี้ทีมงานเขาใจดีเขาใช้กุ้งแห้งของดีเพราะว่าคุณหมอบอกว่าเราต้องเลือกวัตถุดิบดีๆนะ
ใช่
ใช่
คะตอนนี้เราจะมาลงกระทะกันนะคะสำหรับอันนี้นะคะ ทีมงานเองเขาก็รู้นะเขาลดน้ำมันให้พี่เรียบร้อยเลยเนี่ยเสร็จสับเลยอ่ะจานแรกเนี่ย
เสร็จสับ
เต้าหู้ก่อน
พี่ใช้ ช้อนครึ่ง
ค่ะ
อืม
และเดี๋ยวจะพยายามใช้น้ำมันเดียวกันเนี่ยกับกุ้ง
เต้าหู้
กับไข่ กับผัดด้วย
โอ้
อ่าเอาเต้าหู้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเต้าหู้เนี่ยเพื่อให้เขาทรงตัว
อ่าไม่แตกเวลาเรา
อืมไม่แตก
ใช่
ไปผัด
เต้าหู้เนี่ยเขาก็ มีน้ำมันในตัวแล้วเพราะฉะนั้นเวลาผัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่
ค่ะ
อุ้ยเหมือนหมูยอเลยอะ
เป็นที่ หลังจากนี้นะคะ
เลยอ่า ก็จะมีน้ำมันอยู่ค่ะ
น้ำมันเศษเดิมเราก็เอากุ้งแห้งลงคั่วกับเขาเห็นไหมคะแค่น้ำมันเคลือบก็สวยแล้วเมื่อกี้น้ำมันเราเท่าไหร่
ดีเลยค่ะ ช้อนครึ่ง
หนึ่งช้อนครึ่ง
ช้อนครึ่ง
ดีค่ะ ต้องเฝ้านะคะเดี๋ยวหันไปอีกทีจะหมดครึ่งหนึ่งเลย
เอาละค่ะ
โอเค
คราวนี้ง่ายนิดเดียว
ค่ะ
เมื่อกี้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมพี่ขอแถมนิดหนึ่งช้อนครึ่งนะ
ช้อนครึ่งเมื่อกี้ช้อนครึ่งอันนี้อีกครึ่งช้อนใช่ไหมคะอันนี้ทำอะไรเอ่ย
ใช่ไม่ถึงครึ่งด้วยนิดเดียวคราวนี้
ทำอะไรเอ่ย
ทำอะไรเอ่ย
เราจะผัดแล้ว
อ่า
ผัดแล้วเหรอคะ
ไข่ก่อนค่ะ
ไข่ก่อน
แม่ต้องเอาจานมาใส่ก่อนไหมคะ
ไข่เป็ดอันนี้กินดีดีไหมได้ไหม ไม่แล้ว พักไข่ไว้
รักคุณหมอมากพยายามที่จะไม่เติมน้ำมันใดๆ
ได้ๆ
โอ้โ
เลย
แล้ว
ห
คุณหมอต้องแบบ
โดยใช้การคั่วหอมแดงลงไป
ให้สิบคะแนนเลย
ค่ะจะมีน้ำออกนิดนึงไข่โป
หัวไชโป๊สับ
๊
พอกลิ่นแค่นี้แค่คั่วคั่วโดยไม่มีน้ำมันกลิ่นเขาก็หอมใช้ได้นะคะ
ค่ะใช่
โดดเด่นออกมาเลยเนาะ
คราวนี้ล่ะ เราก็จะใช้ส่วนที่มีน้ำมันก็คือนี่ใส่เต้าหู้ลงไป
อ่า
น้ำมันที่มันติดอยู่ในกุ้งแห้ง
ค่ะ
ค่ะ
ด้วย ลงไปแต่เนี่ยมีบางคนขโมยกุ้งแห้งพี่หมดโถแล้ว
อย่าหันมาสิคะ คุณคุณแม่ก็คุยกับคุณหมอไปแล้วคุณแม่จะหันมามองหนูก็คุณแม่ใช้ไม่หมดน่ะ
เราก็ใส่เส้นลงไปซึ่งจริงๆอ่ะเส้นอ่ะต่อหนึ่งที่มันไม่มาก
อ่ะหมดเลย
แฮชแท็กกุ้งเหลือเผื่อได้ค่ะแม่
แล้วก็
ซอส
ใส่น้ำซอสค่ะ
สุดยอดซอสคุณแม่
น้อยๆนะคะน้อย
โอ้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 
สองที่ค่ะคุณหมอสองที่
ๆสองจานใช่ไหมคะ
หนูว่าเส้นเนี้ยเงาวับกว่าเส้นปกติอีกอะค่ะ
ใช่ค่ะ
กุ้งดีมากอยากได้ปลาร้าโอ้ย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 
อ๋อ
นี่ยืนไม่อยู่กับที่แล้วนะอยากกิน
ใส่ไข่ค่ะ
ใส่ไข่
ใส่ถั่วงอกใบกุยช่าย
ค่ะ ใบกุ้ยช่าย
แล้วก็อันนี้ขออนุญาตใส่ถั่วกับพริกป่นเลยนะ
เราใส่เลยใช่ไหมคะเอา
ค่
คะ
แบบปรุงเลยใช่ไหมคะปรุงเลย
ะ ใครแพ้ก็หายใจขัดไปเลยนะคะสำหรับ
ใครแพ้ก็อดกินไง
เอ็นดูเลยอดเลยอ่ะ
จะได้ตัด
พริกป่นเลยค่ะเห็นไหมคะ
ตัดส่วนแบ่งออกไป
Cook it Better แล้วเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง จะเป็นอะไรที่ต้องใส่น้ำมันเยอะสุดยอดไหมคะ
เป็นสุดยอด รสชาติก็ยังอร่อย
นั่นไง
แล้วก็กินแกล้ม
อร่อยกว่าเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ได้สอบรอเลยนะคะถ้าอร่อยกว่าเมื่อกี้นะค่ะ
ใช่ การเลือกวัตถุดิบนะคะก็เลือกให้ดีเรื่องกุ้งที่เชฟได้พูดไปแล้วเรื่องของของแห้งทั้งหลายที่เอามาใส่ไม่ว่าจะเป็นถั่วพริกป่นกุ้งแห้งก็ดูให้ดีนะคะเพราะว่าเรื่องของอัลฟาท็อกซินเรื่องของสารก่อมะเร็ง
ค่ะ
ค่ะ
ที่เราอาจจะได้รับมาเยอะเกินไปก็ได้นะคะ